ตอนแรกผมนึกว่าพัดลมตั้งโชว์เท่ๆสวยๆนะครับแต่ใช้ได้จริงนะทุกคนถือว่าลมเย็นดีอยู่นะทุกคนสวยงามน่ารักกุ๊กกิ๊กมากเลยนะตัวนี้ปรับแรงลมได้สองระดับส่วนที่เสียบสายชาร์จจะเป็นไมโคร ยู เอส บี นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาแกะกล่องให้ดูนะ
สวยทุกคน สิ่งที่แถมมาให้ก็จะเป็นสายชาร์จไมโคร ยู เอส บี นะทุกคน แล้วก็นี่อะไร นี่ยังไม่รู้นะคืออะไร กาวสองหน้าหรืออะไรเนี่ย โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวเครื่องกันครับ โอ้โห น่ารักจัง เป็นเหมือนพัดลมตั้งโต๊ะนะครับ สวิตช์เปิดนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ นี่นะ มันจะหมุนอย่างนี้เลยทุกคน ถือว่าเย็นอยู่นะ นี่นะ ถือว่าเย็นอยู่นะครับ สวยดีนะครับ เปิดปิดก็อยู่ด้านหลังตรงนี้เลยนะครับ ไมโคร ยู เอส บี นะครับ ตรงนี้นะ สามารถชาร์จได้นะครับ ส่วนอันนี้คืออะไร อันนี้น่าจะทำมาตกแต่งสวยๆเฉยๆนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็ตัวนี้น่าจะทำมาตกแต่งเท่ๆเฉยๆนะครับ ส่วนวิธีการเปิดก็อยู่แค่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไม่มีอะไรที่ยุ่งยากอะไรอีกแล้วนะครับ ง่ายๆเลยนะ ตั้งโชว์ก็ได้นะครับ สวยงามดีนะผมว่า และอีกอย่างนะครับ ตรงนี้สามารถปรับความเร็วได้นะครับ มันจะเป็นแบบเปิดประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นความเร็วกลางๆนะครับ ถ้าเป็นแบบความเร็วสูงสุดก็ปรับไปสูงสุดประมาณนี้นะครับ เร่งความเร็วปรับความเร็วก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่นะ จะเป็นสองระดับนะครับ ลมกลางและลมแรงนะทุกคน ก็ดูในตะกร้าได้นะครับ ราคาถูกมากเลยนะ แฟชั่นสวยๆนะครับ ตั้งโชว์หน้าโต๊ะที่ทำงานอะไรประมาณนี้ผมว่ามันสวยดีนะครับ น่ารักดีเลยนะ ก็ลองดูในตะกร้านะครับ ผมกดเข้าไปสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะ น่ารักมาก ใช้งานได้จริงด้วยนะทุกคน เย็นมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเป่าอันนี้ให้ดูนะครับทุกคน ดูนะ นี่ครับ ในตะกร้ากดเข้าสั่งซื้อได้เลย